วัดตัวหลวงพี่เองเนี่ยมีทหารในวัดประมาณประมาณ30นายที่มาคุ้มครองในวัดก็จะล้อมรอบไปด้วยรั้วรัวทหารยังเกิดเหตุว่าความระเบิดแสวงเครื่องป้ายถนนบ้านไอกาแตบบสตำบลศรีบบสกปรอำเภศรีสกปรจังหวัดนาราธิวาส สามสี่วันก่อนก็เกิเดเหตุก,การณ์ในก,การปลารละเบิดไปบอมยนะ่าเข้าไปที่ฐานอาหารซึ่งห่างจากวัดแค่ประมาณชั้นตึ้ต้องต้องขอบอกไปว่าตรงจุดที่หลวงพี่อยู่ ด้วยความว่าอำเภอยี่งอเนี่ยในเมื่ออดีตเมื่อประมาณสิบปีที่ผ่านมามันเคยเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงคือมีผู้ก่อ,อก,การร้ายเนี่ยได้ได้ยิงแล้วก็ขับไล่ชาวไทยพุทธไปในพื้นที่ทําให้ชาวพุทธในพื้นที่เนี่ยเหลือจํานวนน้อยทุกวันเนี้เวลาโย,ยมที่จะมาวัดวันพระเนี่ยวันพระเล็กธรรมดาก็มีประมาณแค่ห้าหกคน บรรพระใหญ่ก็มีประมาณแปดเก้าคนไม่ถึงสิบคนประมาณการที่เราไปทาหน้าที่ตรงนั้นถามว่ามันยากง่ายไหมวัดตัวหลวงพี่เองเนี่ยมีทหารในวัดประมาณประมาณสามสิบนายที่มาคุ้มครองในวัดก็จะล้มลอมรอบไปด้วย,ววยรั้วรั้วทัารนะครับก็หลังจากที่เจอเหตุการณ์เหล่านั้นมาเนี่ยสิ่งที่เราทําได้ไมากที่สุดเราก็พยายามที่จะอยู่ในในบุญให้ได้มากที่สุด ตอนเนี้ยกับช่วงแรกๆที่ที่เข้าไปเนี้ยความรู้สึกก็ต่างกันช่วงแรกเนี่ยด้วยความว่าด้วยความว่าทางวัยวุฒิของเราเนาะแล้วก็รวมถึงคือตอนแรกเขาก็ไม่มั่นใจว่าเราเราจะเป็นเ,นเจ้าวาดได้หรือเปล่าตอนแรกเขาคิดว่าองค์นี้หรอที่มาเป็นเจ้าวาดจะไปประมาณแต่ด้วยความว่าที่ที่หลวงพ่อได้สั่งสอนมาสิ่งที่หลวงพี่เอาไปพัฒนาวัดในช่วงที่ผ่านมาก็คือ เเน้นในเรื่องของความดีสักคเป็นต่างก็เน้นอยู่สองข้อแรกตอนนี้ก็คือความสะอาดและก็ความเป็นระเบียบเราก็สามารถใช้จุดนี้ในการพัฒนาวัดได้เราก็เริ่มจัดความสะอาดของวัดไปเรื่อยๆแล้วก็มีการจัดเข้าของจัดความเป็นระเบียบในวัดซึ่งญาติโยมก็เคยชอบมาเรียกหลวงพี่ว่าพอท่านชอบลื้อของเพราะเราอยากจัดให้มันเป็นระเบียบม,มากยิ่งขึ้นพอจากนั้นมาเนี่ยพอญาติโยมเขาเห็นความตั้งใจจริง ความตั้งใจที่เราอยากจะพัฒนาวัดให้มันให้มันดีขึ้นเนี่ยเขาเลยมีความมั่นอกมั่นใจกับเรามากยิ่งขึ้นแล้วย่งในช่วงแรกๆพอเขารู้ว่าเรามาจากวัดพระธรรมกายเนี่ยก็มีกระแสมีกระแสกลับมาบ้างแต่ด้วยความว่าความตั้งใจจริงของเราแล้วก็การลงมือทําจริงเนี่ยมันจึงทําให้ผลกระทบที่กลับมาเนี่ยมันเริ่มหายไปหายไปแล้วก็ สิ่งที่กลับมาได้คือเขามั่นใจในตัวเรามากยิ่งขึ้นในการที่เราสามารถทําหน้าที่เจ้าวาดได้พอเราเข้าไปเนี่ยพยมเขาเห็นว่ามีพระเข้าไปอยู่สิ่งแรกที่เราสมผัสนั้คือโยมเขามีความรู้สึกสบายใจว่าพระวัดนะวัดแห่งเนี้ยังมีพระอยู่ยังมียังมีความเป็นวัดอยู่เราเข้าไปเราก็พยายามรักษาวัฒนธรรมเดิมแล้วก็เราก็สอนแทรกไปด้วยธรรมะที่ เราได้อบรมมาตั้งแต่ตอนที่เราอยู่วัดพระธรรมกายเอาไปเอาไปให้ญาติโยมเขาได้สัมผัสให้รู้เรื่องเราเกี่ยวกับมากขึ้นเรื่องเราเกี่ยวกับอะไรมากขึ้นวเวลาวันพรามาเราก็จะเล่าธรรมไม้กับญาติโยมฟังทำให้ญาติโยมเขาก็มีความเชื่อใจในความเป็นเจ้าวนนาดมากยิ่งขึ้นจากที่เป็นเจ้าวาดมือใหม่มาตอนนี้ก็ลดลดแรงต้านทานในได้หลายอย่างจนเป็นที่ จนพี่จนเป็นที่ยอมรับของชาวบ้านในแถวนั้นแล้วก็ชาวบ้านในจังหวัดน,นาราธิวาสที่รู้จักกับที่แห่งนี้ไม่ว่าการจะอยู่ที่ไหนหรือว่าทำหน้าที่อะไรก็ตามเนี่ยทุกทีย่อมมีปัญหาย่อมมีอุปสรรคที่แตกต่างกันแม้แต่ตัวหลวงพี่เองตอนเข้าไปเป็นเจ้าวาดใหม่ก็เจออุปสรรคเจอปัญหามากต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมาย บางครั้งก็เกิดการทอแท้บางครั้งก็เกิดอยากที่จะถอยจากสามารถทําได้ตัวเองคือสร้างกําลังใจให้เกิดขึ้นและบุคคลที่สร้างกําลังใจให้เรามากที่สุดคือหลวงพ่อของเรานั่นเองบางครั้งเราจะเห็นว่าหลวงพ่อท่านเหนื่อยท่านเจอปัญหามากมายแต่ท่านไม่เคยพูดคํานี้ไม่เคยแสดงสีในใหน้ากับลูกๆได้เจอแต่สิ่งที่หลวงพ่อยังทําต่อไปคือชวนลูกๆสร้างสร้างบารมีต่อไป พราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เราทุกคนทุกท่านที่เจอปัญหาอยู่ให้ลองมองกลับไปที่หลวงพ่อให้เห็นภาพหลวงพ่อในการสร้างบารมีมาเป็นกําลังใจในการที่ดำรงชีวิตต่อแล้วก็ได้สร้างบุตรสร้างบารมีต่อแล้วเราก็จะมีกำลังใจที่ไม่มีสิ้นสุดในการทําหน้าที่ทําความดีต่อไปนั่นแหละกำลังใจที่เราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเราเองคนที่ให้กำลังใจดีที่สุดไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นตัวเรา เราก็สร้างกําลังใจจากตัวเราโดยที่เราหาบุคคลเป็นที่ยึดเหนี่ยวก็คือหลวงพ่อของเราเองต้องบอกญาติโยมทุกท่านไว้ว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนอัตหิอัตโนนาโถเพราะอะไรเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยโรคระบาดต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วบนโลกไปเนี่ยมันก็เคยเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราป้องกันตัวเองได้มากที่สุดในช่วงที่โควิดกําลังระบาดเนี่ย อย่างแรกเลยคือเราต้องต้องไม่ประมาทในตัวเราเองแม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยบอกไว้ว่าความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักธรรมข้อแรกที่เราสามารถที่จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้คือทุกท่านต้องไม่มีความประมาทเกิดขึ้นถ้าเรามีความไม่ประมาทเกิดขึ้นกับตัวเราเราก็สามารถรอดพ้นจากวิกฤตการณ์เหตุการณ์โควิดได้แล้วก็เหตุการณ์อื่นๆที่จะตามมาเพราะว่ามันอาจจะมีอีกขึ้น อีกในอนาคตเราก็ไม่สามารถรู้ได้กันเพราะสิ่งสุดท้ายก็ต้องอยู่ที่ตัวเราเองเท่านั้นที่จะเป็นคนปกป้องตัวเองให้รอดพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปได้ขอกราบอนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์ที่ได้ทำหน้าที่พุทธบุตรดูแลวัดในพื้นที่ชายแดนใต้นะคะเพื่อทำหน้าที่เผยแผ่คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและรักษาวัดแห่งนี้ไม่ให้กลายเป็นวัดร้างไป อีกทั้งยังเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวพุทธในพื้นที่อีกด้วยซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆเลยนะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ